วันนี้ผมมาบอกข่าวดี สำหรับใครที่ชอบเก็บสมเด็จ นี่ครับ สมเด็จหลวงพ่อเกษรหลังตราวัดปี 2516 ทันหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกด้วยนะครับ วันนี้ของดีราคาไม่สูง รีบมากันได้เลยนะครับที่ วัด ท่าพระ
You make me feel so.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมนั่งรถเขาเรียกรถอะไรซูบูรุ จาก หน้าวัดสุวรรณอยู่ที่แถวคลองสานนะครับ กำลังจะเดินทางไปที่ท่าพระนะครับ ไปวัดท่าพระ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดู วัตถุมงคลของวัดท่าพระที่เขาสร้างใหม่ แล้วก็ได้ทราบข่าวว่ามีสมเด็จหลวงพ่อเกษรหลังตราวัดปี 2516 หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับทันหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกด้วย วันนี้ก็เลยรีบพาเพื่อนๆมาชมนะครับ มาถึงแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ไปวัดท่าพระด้วยกันครับวันนี้ ไปครับเพื่อนๆข้ามไปฝั่งโน้นด้วยกันโน้นมองเห็นซุ้มประตูของวัดท่าพระอยู่นะครับ ข้ามไปฝั่งโน้นก็ถึงวัดแล้วครับ แล้วก็เดินเข้าไปอีกหน่อย ผมก็เคยพาเพื่อนๆมาแล้วนะรอบหนึ่ง แต่วันนี้ก็ พามาชมวัตถุมงคลใหม่ๆที่ทางวัด เขาออกใหม่นะครับ เดี๋ยวตามผมมา นี่ครับ ซอยจรัญสนิทวงศ์ซอย 4นะครับ ที่ตั้งของวัดนะครับ นี่เราจะเข้าตรงนี้นะครับ เดินเข้าไปก็ ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกครับ วัดท่าพระหรือชื่อที่เป็นทางการว่าวัดเกาะท่าพระนี้ เดิมวัดนี้เรียกกันว่าวัดเกาะนะครับ ภายหลังจึงเติมคำว่าท่าพระลงไปกลายเป็นวัดเกาะท่าพระ แต่ส่วนมากชาวบ้านก็เรียกกันว่าวัดท่าพระเฉยๆนะครับ นี่ครับวัตถุมงคลที่สร้างใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชม เดี๋ยวจะพาไปชมสมเด็จหลวงพ่อเกษรหลังตราวัดด้วยนะครับ ปี 2516 ยังเหลืออยู่นะครับ ที่ทันหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก เดี๋ยววันนี้เราไปชมกัน วัดท่าพระวันอาทิตย์ก็จะมีตลาดนัดด้วยนะครับเพื่อนๆ สมัยผมเป็นพ่อค้าผมก็เคยมาขายของที่นี่นะครับ มีรู้สึกจะมีเฉพาะวันอาทิตย์ จะมีตลาดนัดในวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปนี่มีลูกศรชี้บอกนะครับ วิหารหลวงพ่อเกษรเดี๋ยวตามผมมาครับ วัดท่าพระก็เป็นวัดที่ใหญ่แล้วก็สะอาดร่มรื่นนะครับ นี่ครับวิหารหลวงพ่อเกษร เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อเกษรก่อนนะครับเพื่อนๆ เข้าทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ วันนี้เรามาขอพรด้วยกันนะครับ หลวงพ่อเกษรก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนื้อโลหะนะครับหน้าตักกว้าง40นิ้วสูงจากปลายรัศมี ถึงทับเกศร63นิ้ว เมื่อครั้งที่วัดมีสภาพเป็นเกาะ มีลำน้ำล้อมรอบนะครับหลวงพ่อเกษรลอยมาที่ท่าน้ำบริเวณ กุฏิสามัคคีซึ่งปัจจุบัน ถมแล้ว วันนั้นตรงกับ14ค่ำเดือน5เมื่อปีพุทธศักราช2544นะครับ ท่านก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบขอพรกัน นี่ครับ สมัยก่อนวัดท่าพระเขาก็บอกว่าเป็นอยู่กลางเกาะนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันคือ ก็มีถนนหนทาง สมัยก่อนก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ก็ คงมีการถมแม่น้ำลำคลองเหมือนกันนะครับหรือว่าสร้าง ถนนทับไปเราก็ไม่เห็นนะครับแต่เขาบอกว่าแต่ก่อนเป็น อยู่เกาะกลางนะครับสำหรับวัดท่าพระแห่งนี้นะครับ แล้วหลวงพ่อเกษรก็ลอยน้ำมานะครับ ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสมีเวลาก็แวะมาได้นะครับอยู่ในกรุงเทพวัดท่าพระอยู่ฝั่งธนนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์เรามาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ของชีวิตเรานะครับ หลังจากกราบขอพรหลวงพ่อเกษรแล้วตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับนี่ ราคา 3,000 บาท ตู้ครอบ 900อ๋อ 5 นิ้วนะครับหลวงพ่อเกษร นี้ 2,000 แล้วก็ ครอบองค์พระ 500 นะครับ 4 นิ้วนะครับ องค์ใหญ่นี้ไม่ได้แจ้งราคานะครับก็น่าจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ เราจะบอกเฉพาะที่มีติดราคานะครับตรงนี้ก็ไม่แจ้งนะครับ อ๋อนี่แจ้งอยู่เท่าไหร่นี่200พยัน อันนี้ไม่แจ้งนะครับ เขียนไว้เฉพาะพยันนะครับ200นางกวักนี่ก็ไม่มีราคาติดนะครับ ก็คาดคะเนได้ว่าจะประมาณ 500-600 นี่แหละครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ แต่ก็สวยอยู่นะ เป็น นางกวักแล้วก็ปลาเงินปลาทองนะครับ ลองถามหลวงพ่อดูแล้วครับ นี้500นะครับนางกวักนี้ 1,000 นะครับ ปลาเงินปลาทองนี้ 1,000 นะครับ อย่างพวกนี้ก็มีตั้งแต่500 600ราคาจะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมา เช่าบูชาได้นะครับที่วัดท่าพระนะครับก็ถือว่า หลวงพ่อเกษรก็เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูเหรียญต่างๆกันนะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ราคาจะประมาณไหนเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับเหรียญของหลวงพ่อเกษรนะครับ ก็มีหลากหลาย ทั้งเป็นพระผงเป็นพระเหรียญเป็นเนื้อเงินและก็เนื้อต่างๆนะครับ นี่เป็นนางกวักนะครับเป็นนางกวักแบบแขวน หน้าร้านหน้า ร้านค้านะครับ นี่ก็เหรียญละ100นะครับเป็น พระผงนะครับ เป็นพระผงเหรียญละ100น่าเช่าบูชาเหมือนกันนะครับเพราะราคายังไม่สูงแบบเป็นชุดก็ยังมีเลยนะครับนี่เป็นชุด เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกัน นี่ นี่ 1,000 ก็มี 1,000 ก็มีเป็น2องค์ 1,000 ก็มี น่าจะเป็นเนื้อเงินนะ 1,000 เมื่อกี้ นี่เหรียญละ200ก็มีเพื่อนๆเหรียญละ200ก็มีหลายเนื้อถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะแพงขึ้นหน่อยนี่300นี่300เป็นรอยองค์ เป็นรอยองค์นี้300ครับ นี่300ตรงนี้300นะครับนี่เนื้อลงยาก็สวยๆ200ลงยาก็มีหลายสีเป็นสีประจำวันเกิดเราครับ นี่300 300นี่เรียบร้อยนะครับพร้อมแขวนขึ้นคอได้เลยอะขึ้นคอได้เลย นี่ ก็มีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ นี่อันนี้เท่าไหร่นี่150อ่ะนี่300ตรงกลางนี้150นี้แบบตั้งหน้ารถอย่างนี้300นะ นี่300ไว้ตั้งหน้ารถนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี้องค์ใหญ่ก็มีองค์ใหญ่ ลมดำนะครับ เนื้อลมดำ นี่100ครับผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนี้1,000 1,000 ตรงนี้เป็นพระรุ่นเก่านะครับ นี่ รู้สึกจะ1,500หรือเปล่านี่ ปี 2497 พระรุ่นแรกหลวงพ่อเกษรพิมพ์ทรงพล ว้าว ใครที่ชอบสะสมมาได้เลยนะครับ ดูราคากันเองนะครับ นี่ปี 2529 รุ่น 4 300 เองนะ นี่ 2562 นี่ 300 เอง พิธีใหญ่ด้วยนะครับ สมเด็จแหวกม่านปี 2523 อาจารย์ธงชัยสร้างนะครับ 400 เองนะครับ นี่เพื่อนๆนี่เพื่อนๆหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกด้วยนะ สมเด็จหลวงพ่อเกษรหลังตราวัดปี 2516 เนี่ยที่ผมว่านี่แหละน่าเก็บมากเลย เพื่อนๆรีบมานะครับผมดูแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะมากนะครับ นี่ ถ้าใครเป็นเซียนพระสมเด็จผมว่าน่าเก็บมากนะครับ ของแท้จากวัดนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ มากันเลยมากันเลย มากันเลยนี่สวยมาก นี่ก็300เอง ราคาไม่ได้สูงนะ ตะกรุดนี่100ตะกรุด นี้200นี่ก็300เอง ราคาจับต้องได้500ก็มี นี่300 300รู้สึกจะเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียก เหมือนชานหมากนะครับ เหมือนลูกอมเหมือนชานหมากอย่างนี้ นี่300นี่น่าจะเป็นตะกรุดโอ้แหวนก็มีนะครับแหวนก็มี เข้าพิธีปลุกเสกเรียบร้อยครับ มากันได้นะครับเพื่อนๆน่าเก็บน่าเช่าบูชานะครับที่วัดท่าพระอยู่ไม่ไกลนะครับ วัตถุมงคลบางอย่างก็ไม่ได้แพงนะครับ และก็ถึงไม่แพงก็มีคุณค่านะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนี่ผมว่าไม่ธรรมดานะครับ ท่านหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปลุกเสก ผมถึงอยากให้เพื่อนๆมาเช่าไว้นะครับสำหรับใครที่ชอบพระสมเด็จ หรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเกษร ผมว่าไม่ธรรมดาครับ รีบมากันนะครับ ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วผมว่า เซียนน้อยใหญ่มาแน่นอนนะครับ รีบมากันเลยที่วัดท่าพระ วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ